สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดู New kobelco เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี รุ่น สิบเอ็ด นี่แกะกล่องมาได้ น่าจะประมาณ เจ็ดเดือนครับ โอ้สงสัยจะเอาหน้าดินครับ ต้องการหน้าดินครับจัดให้ ตามคำขอ สำหรับฟุตโซ หัวปลาดุก หน้าดินก็จะ แพงกว่า ดินชั้นล่างนะครับ จัดเต็มอุ้มครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ลูกบาศก์เมตรสำหรับ bucket ของเขา นี่ก็ตักค่าตักน่าจะเที่ยวละร้อยครับ รถดำก็วิ่งไกลก็ ขึ้นอยู่กับระยะทางครับ หนึ่งร้อย ร้อยยี่ ร้อยสาม ร้อยห้า ร้อยหก ร้อยเจ็ด ร้อยแปด สองร้อยแล้วแต่ครับนะ โอ้ดินสายสวยจัด นี่หน้าดินจริงๆนะครับ โอ้ โอ้ฟุโซ สองสีเปล่าคันนี้ครับ หก เอ็ม หกศูนย์ ไปละ สิบสี่ตันก็สองร้อยกิโลครับน้ำหนักปฏิบัติการ ใช้อีซูสี่สูบเทอร์โบ common rail intercooler ระบายความร้อนด้วยน้ำแปดสิบเก้าพลังม้าครับ วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที ปั๊มก็คาวาซากิ เค เจ็ด วี ครับประกอบเมืองไทยพี่น้องตำบลตะสิทธิ์อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ดูแลโดยอาริยะอิควิเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ เป็นลูกครึ่งนั่นนี่นะไทยญี่ปุ่น <laughs> ชิ้นส่วนส่วนใหญ่ก็จะมาจากเจแปนครับนะ เป็นรถยอดฮิตยอดนิยมไฟหน้าก็ สี่ดวงด้วยกันครับนะ สำหรับรุ่นสิบเอ็ดก็มีร้อยสาม ร้อยสามใช้มิตซูนะครับ ดี โอ ซี เอฟ อาร์ ได้รับความนิยมมากสำหรับ Super Super X เอ็กซ์ เอ็ม นะครับรุ่นร้อยสี่ Mark X แอล ซี ครับนะช่วงล่างจะยาว ก็ประหยัดน้องประหยัดประหยัดเชื้อเพลิง วันละ สองพัน วันละ สองพันห้าร้อย ครับประมาณนี้ แต่ก็ตักดินได้เป็นร้อยเที่ยวนะร้อยกว่าเที่ยว เที่ยวละร้อยคูณเข้าไปนะครับ หากค่าใช้จ่ายก็ พอได้ครับวันละ ห้าหกพัน <laughs> นะ แต่ว่าถ้าฝนตก ก็เน่าจริงรถขุดก็ไม่ทำงานไม่ได้ทั้งปีครับโซนโซนภาคอีสานนะ เพราะว่า ฝนลงครับนะ หน้าฝนก็จะทำนาจะเห็นได้ว่านี่เขียวครับเนี่ย ข้าวเขาจะเขาหว่านข้าวแล้วพี่น้อง อันนี้ขุดบ่อเก่า ขยายหน่อยครับนะ ก็ใช้ได้นะ บ่อเก่าครับเดี๋ยวให้ดูบ่อเก่านะ นี่ครับ ขยายบ่อเก่า ไม่มีน้ำพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเก็บน้ำได้เยอะๆจะได้ อ่าสูบ สูบใส่ ข้าว ทำ นาครับนะ รถดำน่าจะสี่คันห้าคันนะครับวิ่งไกล จอดรอ เดี๋ยวไปมุมใกล้ๆดูครับ เต็มกุ้มเลย เครื่องยนต์รุ่นสิบเอ็ดนี่จับเอา สี่ เจ เจ ครับนะเป็น Isuzu สี่ เจ เจ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็จะมีใช้อยู่ kobelco หนึ่งร้อย สี่ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดแล้วก็ Sumitomo นะครับ Sumitomo หนึ่งร้อยสามนี่เขาใช้ เอฟ ห้า เอฟ หก นี่ใช้มาอยู่แล้วครับนะ แล้วก็มีซานี่ครับนะซานี่หนึ่งร้อยสามสิบห้าก็ใช้ สี่ เจ เจ เหมือนกันนะ สามรุ่นสามค่ายที่ใช้ สี่ เจ เจ ครับนะ อ่ะ รอรถดำพี่น้องสนใจสอบถามได้ครับปรึกษาได้ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง จบโดย kobelco เอส เค หนึ่งร้อย สี่ แอล ซี รุ่นสิบเอ็ดตัวท็อป เปิดบ่อก็ทำมาหากินสู้กันไปนะครับ ตัวนี้นี่ก็ดาวมาหนึ่งล้านนะพี่น้อง ผ่อนเดือนละสี่หมื่นโอ้สี่หมื่นก็วันละ พันนิดนั่นวันละพันสามเนาะ พันสามสามสิบบาทต้องหายได้อะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ